สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็มาเที่ยวลำตะคองแล้วค่ะพี่น้อง แวะพักรถที่ลำตะคอง นี่เป็นเขื่อนลำตะคองนะคะ บริเวณโดยรอบ เจ๊ตุ่มไม่ได้มาเที่ยวเขื่อนหรอกค่ะ แต่พักรถทางผ่าน ให้ดูวิวทางผ่านนะคะ ตรงนี้จะเป็นลำตะคองนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มอเตอร์เวย์เขาเรียกมอเตอร์เวย์เนาะ ทานมอเตอร์เวย์ค่ะ พักรถค่ะ พักรถ ชมบรรยากาศ เขื่อนลำตะคองนะคะ ฝั่งก็จะเป็นภูเขานะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ลำตะคองค่ะ พาเที่ยวลำตะคอง